สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆ คน พ้อกันเช้านี้กับวันที่ 4 เมษา 65 เด้อจ้า หลังจากเฮาบ่ได้พ้อกันสองมื้อนะพี่น้อง เห็ดก็บ่ค่อยมีนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาหาเห็ดลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ เฮาสิหมานบ่ แต่ว่าดอกแรกแหกหมานเฮาพี่น้อง พ้อเด้อจ้า เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ดอกที่สวยเลยขาวดิน งามเลย เห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง ปิ้งป่นแซ่บเลยจ้ะ เห็ดไข่ดงหอม ขามันแข็งแฮงเลยพี่น้อง ขาแบบแข็งเลย นี่ดอกหนึ่ง คนสิมองขามนะจ้ะ เห็ดชนิดนี้แซ่บ ดอกมัน นี่เด้อพี่น้อง ป๊าด ดอกคือใหญ่คัก ดอกหนึ่ง ดอกไปจากบ้านแน่นะพี่น้อง แต่ว่ายังแข็งดีอยู่จ้ะ จ้ะ ดอกงามๆ เลย เห็ดไข่ดงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกนี้งามๆ เลย เสียงดังแตกจ้ะ ใส่ได้อยู่พี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาว ออกดอกเดียวพี่น้อง ดอกถ้วนมันบ่ อู้ เห็ดไข่ดงดอกนี้พี่น้อง ดอกงาม ดอกใหญ่แฮง
หาเบิ่งหมูนเบิ่งบาด
ผึ้งเลือดขาลายจ้ะพี่น้อง อู้ย เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยดอกงามเลยจ้ะพี่น้อง น้อยเดือจะกินท้องน้อยหนึ่งแล้วจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้า ใส่ได้บ่ โอ้ย ใส่ได้อยู่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย อีกดอกหนึ่ง ฝนก็เริ่มสิเซาแน่แล้วพี่น้อง ดอกนี้มันเถาละเนาะ โอ้ย ดอกนี้คืองามแท้ ป๊าดนะ
ไอ้อีกเบิ่งนี่บ่
เห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง มันแต่เห็ดไข่ดงเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิได้เห็ดหยังแน่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ที่แน่ๆ นะเห็ดไข่ดง ปิ้งป่น เห็ดหน้านวลจ้า ขาวดินจ้า ดอกงามๆ เลย ดอกงามๆ เลย เห็ดเผิ้งเขา เขาท้องเหลืองแล้วจ้า โอ้ย พุ่นน่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกจุ่มๆ เลยจ้ะ เห็ดหน้าแดงจ้ะพี่น้อง เผิ้งแดงหน่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ดงจ้า อยากบานแน่ได้จ้า แต่ว่าหันแข็งยังแข็งดีอยู่ เห็ดเผิ้งเขาใหญ่จ้า เขาใหญ่ด้วยจ้ะนี่ งามเลย พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาตัวนี้ เผิ้งเขาหัวหยอง นี่ล่ะ
อุ้ย
ขายาวแท้
จนมันหลง อุ้ย ขามันยาว
ขายาวคัก พุ่นน่ะ ดอกใหญ่เลยพุ่น
อู้ งามงามงาม
งามเนาะ อุ้ย ดอกน้อยก็มีตัวนี้ นี่ นี่ โอ้ มันเปื่อย มันเปื่อย
เปื่อย
ถืกฝน พี่ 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 โอ้ย มัน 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 มาเลยเด้อ ผู้ขาเอง
ออกเป็นจุ่มนี่เลย
เออ อุ้ย งามแฮง ดีละพี่น้อง เขาหัวหยอง ยังขายาวแท้ ดินมันงามบ่ คือขายาวแท้เนาะ เด็กนอน พี่ พี่ คุณ คุณ ดอกหนึ่ง ใส่ได้บ่ดอกนี่ โอ้ย ไปนี่ก็คือพี่น้องเลย เห็ดแสบ เฒ่าก็แสบได้ เห็ดแสบ ขายาวคัก เห็ดผึ้งเขายังขายาว
กำลังเห็นป่านี่ละ เห็ดผึ้งเขาขายาวเนาะ
เออ ตะเกียนเนี่ยขาอุปูอิปิเนาะ
ดอกนุ่มก็ยาวคือกันเนาะ
เพิ่นอยากพุ่นนะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาหัวหยอง มาเด้อ มื้อนี้ก็ได้
งามเลยเนาะ
มันบ่ได้ออกทั่วไปเด้พี่น้อง เห็ด มันกำลังเริ่มเนาะ ฝนมันตกแฮงหั่น
ไปล่ะ
นี่
โอ้ นี่ดอกน้อยมัน
เออ เฮ้ยนะ
แม่นบ่
เออ ดอกน้อยตัวนี้ อ๋อ น้อยหน่อยหนึ่งได้หน่อยเนาะพี่น้อง อ๋อ หน่อยหนึ่งคนได้นี่ โอ้ย ขายาวคักยาวแน่ เฮ็ดอีหยังจังขายาวแท้ มันดินงามเนาะ ขึ้นดิ อีกสองดอกสิ อีกดอกหนึ่ง หาเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง แน่พี่น้อง อีกแกงหนึ่ง อ้อหนึ่งล่ะ
เลาะเบิ่งอีกเบิ่ง
เอาอีกก่อน ทานโถด แสดงว่าเห็ดอยู่แถวนี้ออกอยู่นี่ เห็ดป่า ผึ้งแดงน้อยจ้า แดงซี่พี่น้อง ลางคนเอิ้นแดงซี่เนาะจ้า เห็ดขาวดินจ้า ดอกสวยๆ เลย จุ่มเลย
เห็นพี่น้อง ฝนเซาตกน้ำ มีเบิดน้ำห้วยน้ำฮ่องบาด น้ำใสแฮงพี่น้อง
จ้าพี่น้อง ดอกนี้น้อยบ่เอาเนาะจ้ะ น้อยแฮง ดอกงามเนาะ ดอกสวยๆ เด้อพี่น้อง เห็ดขาวดินก็มีแต่ดอกงามๆ ขาวอุปุเลย เห็ดขาวดิน
หาดู
หอยเดือ
นี่ดอก เห็นบ่
ดอกงาม อุ้ย สองดอก สองดอก งามเนาะ กำลังพี่น้อง กำลังสิออก เห็ดผึ้งแดงน้อย แดงซี่จ้ะพี่น้อง ออกนี่เงาใหม่
ไหน
ดอกหนึ่ง ใส่ได้ดู เห็ดกอใหญ่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลย พี่น้อง พ้อบักยาง หากินบักยางนี่หวานพี่น้อง สุกแซวเลยพี่น้อง ยาง ลองซิมเบิ่งหวานบ่ หวานหวาน
ต่ำๆ กว่านี้
เฮ้ย โอ้ย แซ่บเลย นี่กินก่อน
3 โมงแล้วพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวอยู่
หิวข้าวเด้อพี่น้อง กินบักยางก็หวานไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ หิวข้าว สุกแซวเลย
ใส่ต้นนี่บ่ นี่เป็นพะลานใหญ่เลยพี่น้อง บ้านเก่า บ้านพะลานบ้านเก่า มื้อนี้มาไกลแฮง ยายกรเลาะหากินบักยาง เลาะตีนบ้าน หลายบ่ ใส่ล่ะ ให้เบิ่งก่อน
บ่แม่นเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ยาง ต่ำๆ หนึ่ง ยางหลายแฮงว่ะ
เอ้า อยู่ในขี้ดินตัวนี้
เออ กินตัวตุ่มต่ำๆ มึง บางทีมึงตัวนี้หวานบ่ ตัวนี้หวานกว่าตัวนั้น
บักยางพุ่มพี่น้อง
อุ้ย หวานหวาน หิวข้าวแฮงหวานหวานพี่น้องเอ้ย
ไปหากินข้าวก่อน ย่างก่อน
เผิ้งเหลืองจ้ะพี่น้อง เห็ดเหลืองแหล่จ้ะพี่น้อง อุ้ย ขา เผิ้งเหลืองจ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆ เลย อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง ก็เห็ดเผิ้งแดงหน่อย ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดขาวดิน โอ้ย บ่ได้ดอกเนาะ แนวนี้เนาะ มันเปิดขึ้นละเนาะ เขา
เขา
นี่เลยพี่น้อง ดอกจูมๆ เลย แม่งกินข้าว
บ่ได้ปาดหญ้าเลย
เออ บ่ได้ปาดผ้าหญ้า เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะพี่น้อง แม่งกินเนาะ น้อยเดือกิน ที่แล้วมันกิน ไอ้แต่ดอกพี่น้อง ผึ้งเหลืองจ้า กำลังจุ่มๆ งามๆ เลย ผึ้งเหลืองจ้าพี่น้อง หวานเลยจ้า เห็ดผึ้งเหลือง กำลังจุ่มๆ เลย โอ้ย กำลังจุ่มๆ กันนะ เปื่อยพี่น้อง มันถืกฝน ถืกเปื่อย
เมืองกระตาเนี่ย
สิได้แกงแล้วพี่น้อง ใส่ได้บ่นี่ มันเปื่อยพี่น้อง มันเปื่อย มาเก็บพี่ มันเป็นได้อยู่ เห็ดรวมนะพี่น้องนี่ เห็ดกับบ่ทันหลายปานใดดอกพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแล เห็ดนาแล ดอกงามๆ ดอกงามๆ เลย นาแลอีกแล้วจ้าพี่น้อง หาสวยๆ เลย อุ้ย ดอกงามแฮง เลี้ยงหน่อยจ้ะพี่น้อง ยังงามอยู่จ้า ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง เลี้ยงหน่อยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ยังใส่ได้อยู่เนาะจ้ะ ยังแข็งอยู่จ้ะ ดอกหนึ่ง บ่ได้ตัดขาเลยจ้ะพี่น้อง เลี้ยงหน่อยพี่น้อง อู้ ขายาวแฮง เลี้ยงหน่อย อู้ ดอกหนึ่ง เนาะ ยาวๆ เด้อพี่น้อง เพิ่งเลี้ยงหน่อยจ้ะ ได้ดอกนึงแม่นบ่ เออ หน่อย โอ้ คือมันเป็นดอกหน่อย
เก็บเอาโลดกัน
เขาออกเป็นไง มันเฒ่าจน นี่พี่น้องเป็นแดงๆ อยู่พุ่น คือบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเฒ่า มันเฒ่าเบิดล่ะ
มันอยู่บ่
ใส่ดอกหนึ่งบ่ ใส่ได้บ่ ดอกหนึ่ง เฒ่าแฮงละ พุ่นดอกหนึ่งจังงาม นี่ดอกหนึ่ง ได้บ่ บ่ได้ดอกพี่น้อง เฒ่า หน้าแดงจ้า ดอกนี้ใส่ได้บ่ ได้อยู่ เอาเถอะ
ใช่ละ
สองดอกตัวนี้ โอ้ย เปื่อยดอกนี่ นี่ดอก แดงรังแตกจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง รังแตกจ้ะ ผึ้งแดงรังแตก เห็ดไคดงจ้า เดี๋ยวเด้อ งัดขึ้นก่อน ดอกงามๆ ปิ้งป่นแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่
เห็นบ่ ไอ้เครือใหม่นี่
พุ้นดอกหนึ่ง อู้ ดอกงามๆ เลย นี่เด้ นี่เด้ ดอกงามๆ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ไปปิ้งป่นนี่แซ่บคือหยังนี่
โอ้ กำลังเนาะ
น่ะ
นั่นล่ะ บังเครือใหม่
บังเครือใหม่บ่ นี่ล่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลย อีกดอกหนึ่งเลี้ยวไป เป็นๆ นี่
มื้อนี้คือสิหมานเห็ดไคดง
ดอกหนึ่ง
โอ้ ปาดขาเลย
น้อง <laughs> มันพันขึ้นเนาะ
พันขึ้น
เห็ดไคดง งามแฮง
ก็ถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายที่ละจ้า เห็ดไคดงจ้าพี่น้อง ที่ละดอก อุ้ย ดอกงามแฮงพี่น้องเลย โอ้ย ป่นสองดอกก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง เต็มกะต่าย้อนเห็ดไคดงแหละพี่น้องเอ้ย บาด แซ่บเลยจ้า อันนี้ได้ดอกหนึ่ง
ใช่ บ่เห็น
ดอกหน่อย เบิ่งแน่ล่ะ คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ เห็ดไคดงเลยจ้ะนี่
งามเลย
อุ้ย
เบิ่ง
น่ะ ป่นดอกเดียวก็อิ่มเลยนี่ แซ่บเลยจ้า เห็ดไคดง ปิ้งป่นเนาะ นี่เด้ เที่ยงกะต่าที่สองดอก
เบิ่งกะต่านำพี่น้อง โอ้ย สิเต็มกะต่าละบาดนี้
นี่ดอกสองดอกนี่ โอ้ย งามเนาะ
เออ เออ
อุ้ย น่ะ สรุปเบิ่งเห็ดจ้า ได้แน่อยู่พี่น้องมื้อนี้ เป็นเห็ดรวมเนาะจ้า เห็ดไข่ดงแน่ เห็ดผึ้งแดงแน่ เห็ดขาวดินแน่เนาะพี่น้อง ได้หลายเห็ดพี่น้อง กะต่านี่บักไฟจ้า เอาบักไฟมากินพร้อมพี่น้อง ไฟ เต็ม เอามาหลายอยู่ในกระเป๋าก็มีนะพี่น้อง บ่ได้เอาออกให้พี่น้องเบิ่ง
มันหนักเนาะ
เออ มันหนัก เอาสิลงเมือเลยจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า